เริ่มแรงขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมาเทพธิดาสายชนเริ่มแรงเริ่มควบขึ้นมาเริ่มจี้ขึ้นมาจี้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 ติดขึ้นมาติดขึ้นมาเริ่มกดคอแล้วเริ่มกดแล้วจี้ขึ้นมาสูสีดูดีดูดีโอ้โหโอ้โหเรือหัวเรือเท่ากันเดียวหัวเรือเท่ากันเดียวหัวเรือเท่ากันแล้วเทพธิดาสายชนเทพธิดาสายชนหาผู้ใหญ่โตมานี่หัวเรือเท่ากันขยับไหลพายไหลพายตามหัวเรือจับ
อันนี้เป็นเรือหญิงนะครับ เรือหญิงใหญ่
ไปเลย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 ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กองมานี่พี่น้องสับขึ้นมาหัวเรือ
ออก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 มาเร็วจ้า เร็วทันใจวันตาบอกเร็วว่าเรื่องนี้ไม่เสียเวลาของท่านผู้ชมร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีเรือดังจากพี่น้องบ้านดงติ้วเทพธิดาสายชนพายกับเรือเจ้าแม่ศรีบัวทองของพี่น้อง บ้านน้องยเพงพันผู้ใหญ่ต้นต่างคนต่างพายต่างคนต่างคนต่างเบียดไรเบียดไรเสียดไรสีไรบนไรพี่เล็กขยี้ขึ้นมาตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครนำว่าใครตาม
โอ้โห แต่เรือทั้งสองลำแต่ไม่ยอมซึ่งกันและกันเรือทั้งสองลำแต่ไม่ยอมซึ่งกันและกันสับขึ้นมาสับขึ้นมาคู่ขี้ดูดีกันจริงๆเปิดคอหอมแก้มเปิดคอหอมแก้มกันมาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่กองมานี่ไอ้หนุ่มหน้ามันไอ้หนุ่มหน้ามันคนบ้านลงติ้วหาดูซะว่าผู้ใหญ่กองมานี่ผู้ใหญ่กองมานี่จะทำได้หรือไม่ได้โปรดติดตามตอนต่อไป
เอา ตอนนี้เรือทั้งสองลำยังสูสีดูดียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกยังไล่ก็คอหอมแก้มไล่ก็คอหอมแก้มกันขึ้นมาหอมแก้มกันมาสูสีดูดี
โอ้โหเรือทั้งสองลำเรือทั้งสองลำขณะนี้ใกล้เข้าสะพานใกล้เข้าเสาสะพานแล้วดูดีๆดูดีๆพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกำลังใจพี่น้องบ้านหนองยางบ้านแมงพี่น้องบ้านหนองยางบ้านแมงพี่น้องบ้านหนองติ้วก็ให้กำลังใจเรือทั้งสองลำทั้งสองลำคู่ขี้ดูดีเมื่อวานนี้ก็ไม่ยอมกันเที่ยวสองเที่ยวสลับคู่กันมาตลอดเวลาโปรดติดตามตอนต่อไป
ตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมาเทพธิดาสายชนเริ่มแรงเริ่มควบขึ้นมาเริ่มจี้ขึ้นมาจี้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 ติดขึ้นมาติดขึ้นมาเริ่มกดคอแล้วเริ่มกดแล้วจี้ขึ้นมาสูสีดูดีดูดี
โอ้โหโอ้โหเรือหัวเรือเท่ากันเดียวหัวเรือเท่ากันเดียวหัวเรือเท่ากันแล้วเทพธิดาสายชนเทพธิดาสายชนหาผู้ใหญ่โตมานี่หัวเรือเท่ากันขยับไหลพายไหลพายตามหัวเรือจับ
อันนี้เป็นเรือหญิงนะครับ เรือหญิงใหญ่
ไปเลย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 ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กองมานี่พี่น้องสับขึ้นมาหัวเรือหัวเรือเท่ากันแล้ว
เอาละตอนนี้เริ่มขึ้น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 มาขึ้นมาขึ้นมา เริ่มจากมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเริ่มเลยเสสุดสุดดูดี
สายชนใหญ่สายเลย
คนลุกคนกันคนลุกคนกันไรอ่านไอบีไรบนไรบีไรบีไรบี
สายชนสายชนสายชน สายชน
สีบร
สายชนสีบรสายชนสีบรสายชน แล้วก็พรวดพรวดเข้าเส้นชัย
โอ้โห สุดยอดครูปรับครูปรับตลอดการ ขอเสียงปรบมือทั้งสองทีมเรือด้วยครับสุดยอดทั้งสุดยอดจริงๆนะครับ
เทพธิดาชายชนว่าอ่อยไปก่อนนะครับเที่ยวแรกอ่อยไปก่อนนะครับรอผลการตัดสินจากคณะกรรมการอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับผม
เรามีการสลับล่องน้ำใช่ไหมครับ
ครับเราจะมีการสลับล่องน้ำนะครับเอาชนะสองในสามนะครับ ผิดผิดผิดปกติจริงๆนะครับเที่ยวต่อไปก็เป็นเที่ยวที่สาม นะครับ เจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่ง นะครับแล้วก็ลูกน้ำสีแดง
เจ้าแม่สีบัวทองเอาชนะ
ลูกน้ำสีน้ำเงิน เรือนางสาวลุ้นแสง
ธิดาสายชนนะครับเที่ยวที่สองนะครับ
นะครับเรือทั้งสองลำ